แก้ไขวีดีโอติดลิขสิทธิ์ปี 2024 ทำยังไงไปดูครับ ให้เข้ามาใน Google นะครับหรือพิมพ์คำว่า YouTube Studio ครับ แล้วคลิกเข้าไปนะครับมันจะเข้าไปทางหลังบ้านนะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ เลือกคอนเทนต์นะครับ หรือว่าเนื้อหานะภาษาไทยนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทย นะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อหานะ แล้วก็ วิดีโอของผมเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์อยู่อันหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ มันขึ้นว่าcopyright นะครับ คือลิขสิทธิ์นะครับ เราก็ดูนะครับว่าเนื้อหาลิขสิทธิ์คุ้มครองเจ้าของอนุญาตให้ใช้เนื้อหาดังกล่าวบน YouTube ดูนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ อันนี้ผมแก้ไป 2 อันละ คือผมถ่ายในโกดังนะครับ แล้วในโกดังเนี่ยมันมีเสียงเพลงนะครับ มันจะขึ้นเป็นช่วงเวลาให้นะว่าช่วงเวลานี้ถึงนี้นะครับ กับช่วงเวลานี้ถึงนี้นะครับ ติดลิขสิทธิ์เพลง อันนี้เพลงว่าวนะครับ กับเพลงไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับสำหรับช่วงเวลานี้นะ ให้เราเลือก select action นะครับ คราวนี้ เพื่อนๆก็ อยากจะ action แบบไหนนะครับ มีอยู่ 4 หัวข้อนะครับ อันแรกคือลบเพลงนะครับ ก็จะลบเพลงออกจากคลิปนะครับ อันที่ 2 คือเปลี่ยนเพลงโดยใช้เพลงใน YouTube นะครับ ส่วนที่ 3 คือตัดออก คือตัดส่วนนั้นออกไปเลยนะครับ กับส่วนที่ 4 คือข้อพิพาทนะครับ ก็คือหมายถึงว่าร้องเรียนนะครับว่าถ้าเพลงนั้นเป็นเพลงของเรานะ เราก็กดตรงนี้ได้นะครับ สองอันแรกเนี่ยผมกดลบเพลงไปนะครับ แล้วคราวนี้พอกดลบเพลงปุ๊บ แล้ว continue เนี่ย ตรงนี้นะครับ คือเราสามารถลบเพลงได้นะครับ แต่คราวนี้พอคลิปที่ 2 กับคลิปที่ 3คลิปที่ 3 กับคลิปที่ 4เนี่ยที่ผมกำลังทำเนี่ยมันขึ้นลบเพลงไม่ได้นะครับ มันขึ้นเป็นปิดเสียงเลยนะครับ คือผมลองแล้วนะครับ คือดูเพื่อนๆนะอยากลองก็คือกดตัวเนี้ยตัวอย่างวิดีโอนะครับ มันจะแสดงตัวอย่างวิดีโอช่วงที่ตัดไปให้นะครับ แต่ของผมเนี่ยตัดแล้วตรงนั้นมันไม่มีเสียงเลยอ่ะผมกลัวคนดูจะไม่สนใจวิดีโอแล้วกดข้ามไปนะครับ ผมก็จะไม่เลือกตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น อันนี้นะครับ select action ผมจะเลือก ตัดส่วนนั้นออกไปเลยนะครับ แล้วกด continue นะครับ เนี่ยช่วงเวลาเนี่ยของผมดูแล้วว่าคือมันก็ไม่ได้มีเนื้อหา ก็คือเดินดูของนะครับ แต่ไม่อยากให้คนดูเขาเบื่อนะครับ เข้าไปแบบดูแบบเสียงเงียบๆนะ ก็เลยตัดออกเลยดีกว่านะครับ เราสามารถ ให้มันแสดงตัวอย่างได้นะครับ ใช้เวลาประมาณไม่ถึง 30 วินะครับวิดีโอขึ้นมาเนาะ ผมก็จะกดลองเล่นดูนะครับว่า ตอนนี้เป็นยังไง อันนี้ของผมแบบเร็วๆนะ พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บ มันก็จะตัดมาตรงนี้เลยนะครับ สำหรับผมผมว่าโอเคนะครับ ผมก็เลยจะเลือก การแก้ไขแบบนี้นะครับ ก็กดบันทึกนะครับ เนี่ยพร้อมที่จะตัดแต่งวิดีโอด้วยยังขั้นตอนนี้ใช้เวลาสักครู่ หลังจากตัดวิดีโอแล้วคุณจะอัปเดตข้อจำกัดในการรับชมหรือการสร้างรายได้วิดีโอยังคงอยู่ในสถานะปัจจุบันจนกว่ากระบวนการนี้จะเสร็จสมบูรณ์ คือวิดีโอเราก็ยังออนไลน์อยู่ปกติ ดูได้ปกตินะครับ แต่พอเราระบบมันจัดการให้แล้วเนี่ย มันก็ถูกตัดไปอัตโนมัตินะครับ ก็กดตัดแต่งนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นว่า video editing is in progress นะครับ ก็คืออยู่ในมันกำลังทำงานอยู่นะครับ อันเนี้ยคือไม่ต้องรอนะครับ อันนี้ปิดได้เลย เดี๋ยวเขาจะจัดการให้เองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ